สวัสดีค่ะครูปอแพทย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชมพู่ค่ะ
ค่ะ ขอเชิญชวนบุคคลออทิสติก หรือบุคคลที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ที่มีอายุ สาม ปีถึง สิบสอง ปีขึ้นไป ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครเข้าร่วมฝึกศูนย์บริการที่โรงเรียนอนุบาลจันทยานนท์ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ
เป็นโปรแกรมการฝึกที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับเด็กออทิสติก เพื่อที่จะพัฒนาทักษะต่างๆ ที่พร้อมที่จะสนับสนุนและช่วยดูแลเด็กๆค่ะ จะมีกิจกรรมอะไรบ้างเชิญไปชมได้เลยค่ะ
ทักษะการพูด ทักษะนี้จะเน้นให้ผู้รับบริการฝึกทักษะในการพูด การสื่อสาร ที่มีแนวทางปฏิบัติที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการให้เด็กออทิสติกนั้นพูดได้เหมาะสมตามวัย ยกตัวอย่างกิจกรรม การสร้างประโยคคำพูดง่ายๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อบอกความต้องการของตนเองในการพูดหรือการสื่อสารกับบุคคลอื่นค่ะ
การปรับพฤติกรรมโดยใช้กิจกรรมศิลปะ ยกตัวอย่างเช่น การติดปะจากเมล็ดพืช เป็นกิจกรรมศิลปะที่เกิดจากการนำเมล็ดพืชชนิดต่างๆ มาติดลงบนกระดาษ ให้เกิดเป็นภาพหรือรูปร่างต่างๆ ตามจินตนาการ ซึ่งเป็นกิจกรรมศิลปะอย่างหนึ่งที่เหมาะสมสำหรับเด็ก ที่ช่วยฝึกสมาธิ ฝึกการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา ช่วยส่งเสริมจินตนาการให้กับเด็กๆ ได้อย่างเป็นอย่างดีค่ะ อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมการเรียนรู้จากวัสดุธรรมชาติอีกด้วยค่ะ
ค่ะ หากสนใจการสมัครสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย หรือโทรมาสอบถามที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ สามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมอื่นๆ ได้ที่ Facebook และเว็บไซต์สมาคมผู้ปกครองออทิซึมไทยค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ